คุณภัสสศิศรีแพงมน ผู้บริหาร MilinBabyFashion คว้ารางวัลคชสีห์สิงหเดชะ ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอีกหนึ่งบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับแม่ป๋อม คุณภัสสศิศรีแพงมน ผู้บริหาร MilinBabyFashion ที่มาพร้อมกับ VIP ของแบรนด์ MilinBabyFashion ที่ล่าสุดนั้นได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัลคชสีห์สิงหเดชะ ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสาขาผู้บริหารดีเด่น โดยชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ
แม่ป๋อมนะคะ ภัสสศิศรีแพงมนค่ะ ผู้บริหารแบรนด์ MilinBabyFashion และมิลินโมเดลค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ที่ได้ร่วมรับรางวัลคชสิงห์สาขา ผู้บริหารดีเด่นค่ะ แล้วก็วันนี้ได้พาน้องๆ วี ไอ พี จากทางแบรนด์แล้วก็ผู้ปกครองมาร่วมรับรางวัลด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงนรากรฤสารไกรชื่อเล่นน้องต้นข้าว อายุ แปด ขวบ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นน้องต้นข้าวขอเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิวาพัฒน์เบญจไพพัฒน์ชื่อเล่นน้องแพรไหมค่ะ อายุเจ็ดปี อยู่โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ค่ะ ขอฝากผลงาน ภาพยนตร์ นาคีทวิภพด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปัจจุบันนะคะแบรนด์ MilinBabyFashion นะคะมุ่งเน้นกิจกรรมเพื่อฝึกเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะให้กล้าแสดงออกค่ะตอนนี้เรามีมิลินโมเดลซึ่งเป็นอีกบริษัทหนึ่งค่ะซึ่งเน้นการประกวดค่ะตอนนี้ก็จะมีที่เพิ่งเพิ่งจบไปที่จังหวัดอุดรก็จะเป็นประกวดมิลินโมเดลคอนเทสค่ะน้องๆส่วนใหญ่ก็ได้รับรางวัลจากเวทีมิลินโมเดลคอนเทสค่ะที่ได้รับคัดเลือกเข้ามารับรางวัลในวันนี้ค่ะแล้วก็วันที่ สามสิบ พฤษภาคมเราจะมีประกวดยังแกรนด์อุดรธานีค่ะเป็นเวทีมิสแกรนด์ของรุ่นเล็กอะค่ะค่ะแล้วก็จะมียังแกรนด์ร้อยเอ็ดด้วยค่ะ สำหรับผู้ปกครองคนไหนที่สนใจอยากให้บุตรหลานเข้ามาฝึกกับแม่ป๋อมสามารถติดต่อได้ที่ Facebook MilinBabyFashion ค่ะแล้วก็มิลินโมเดลค่ะค่ะ